สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำยำหูหมูนะคะ นี่จะเครื่องยำหูหมู ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ตำเลยค่ะ ผงชูรสนะคะ น้ำตาลนะคะ ชอบรสแบบไหนก็ใส่เลยนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่ไปเลยจ้า น้ำกระเทียมดองนะคะ มะนาวค่ะ บีบลงไปเลยนะจ๊ะ ชอบเปรี้ยวหวาน ใครชอบรสแบบไหนก็ใส่ตามใจฉันเลยค่ะ ไปมายำกันเลยค่ะ หอมแดงค่ะ หอมแดง มะเขือเทศ แตงกวานะคะ ยำหูหมูค่ะ ยำหูหมูยั่วๆจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินหมดบ่ละเนี่ย <laughs>
ไปจ้า ไปกินกันเลยจ้า
Saosisaket Esanthaistyle สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งฝั่งต่างประเทศจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวศรีสะเกษอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้สาวศรีสะเกษมาพ้อเมนูแซ่บค่ะพี่น้องนี่จ้ายำหูหมูจ้ะพี่น้องสีสันจัดจ้านคักขนาดเลยจ้ะผักเคียงของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องก็มีผักสลัดค่ะผักสะระแหน่จ้ะพี่น้องผักชีหอมป้อมค่ะแล้วก็ต้นหอมเนาะจ้ะต้นหอมเพิ่นก็สิเป็นต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆจ้ะแตงกวาจ้ะพี่น้องพริกหวานนะคะสีเหลืองสีเขียวสีแดงค่ะสีส้มเพิ่มความสวยงามของคลิปเหมือนเดิมจ้าพี่น้องมาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะเดี๋ยวเมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวศรีสะเกษไม่มีน้ำลำไยจ้า <laughs> สาวศรีสะเกษงดน้ำลำไยนะคะช่วงนี้เราก็จะกินเก๋ๆกับเป๊ปซี่นะคะนี่แล้วก็จะกินเก๋ๆกับน้ำเป๊ปซี่ของเราค่ะ Cheers <laughs> มาจ้ะพี่น้องมากินกันจ้ะน้ำลายแตกละจ้ะกินหอมหวนหวนป๊าดว่าถาดใหญ่ถาดยักษ์แห้งแท้พี่น้องสาวศรีสะเกษสิกินเหมือนบ่เนาะบ้านนี้อืมสาวศรีสะเกษมักรสจัดจ้านจ้ะรสชาตินี้ก็จะออกเปรี้ยวนำนะคะหวานหวานเปรี้ยวๆอืมอืม รสชาติ ถึงพริกถึงขิงแห้งจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ อืม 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 คำใหญ่ๆ อืม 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 <laughs> บักพริกโดดจ้ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมักแบบเปื่อยๆกะ ต้มด้นๆพี่น้อง Saosisaket มักแบบ กรุบกรุบ อืมกำลังแสบพอดีบ่เหนียวค่ะ บ่เหนียว มาเด้อมาแซ่บนำกัน เผ็ดล่ะ
หอมน้ำกระเทียมดอง คำใหญ่ๆเผ็ดสะใจดีขนาดป้าโถ สุดยอด อืม เผ็ดจังเสียเนาะมันค่อยแสบพี่น้อง มา อืม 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 คำใหญ่ๆเลย มา อืม โอ้เผ็ดคักขนาดเลย อืม อืม ขันบ่สดน้ำ ก็บ่ถึงเครื่องอีก บัดสดไปแล้วกับเผ็ดบัดนี้พี่น้องโอ้ อืม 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 ต้นหอม ต้นใหญ่คักขนาด <laughs> อืม อืม โอ้โห เผ็ด เผ็ดมันแสบพี่น้อง อืม ทั้งแสบทั้งเผ็ด กินเผ็ดแล้วก็หยุดบ่ได้เลยพี่น้อง อ๋อ เผ็ดจนห้องไห้ <laughs> ปาปากบ้านหมดเลย สาวศรีสะเกษขอพักยกกันเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป Saosisaket Esanthaistyle จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวศรีสะเกษด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวศรีสะเกษจ้า มื้อนี้สาวศรีสะเกษก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ พบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้ำตาแตก <laughs>